นี่คืออุปกรณ์ในการตีเหล็ก ในปัจจุบันนี้โรงงานตีเหล็กก็จะเอาเหล็กสำเร็จรูปเช่นแหนบรถยนต์เก่าๆมาตี แต่ในอดีตนั้นเขาเริ่มจากไหนครับ เขาเริ่มจากไปเก็บหินที่มีแร่เหล็ก นี่คือก้อนหินครับที่มีแร่เหล็กครับ จะหนักครับ หนัก ผมไม่ได้มาจากอุตรดิตถ์ครับ บ่อน้ำพีอำเภอน้ำพีจังหวัดอุตรดิตถ์หนักมากครับ เป็นเหล็กเลยนะครับ ขอเข้ามาครับ นี่ก็อีกก้อนหนึ่งครับนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันหนักกว่าอีกปกติทางไงยังไงครับ เอานี่แหละครับมาหลอม วิธีการหลอมก็คือเอาอุณหภูมิสูง แล้ว ให้มันแยกให้เหล็กมันไหลมาจากก้อนนี้นะครับทำยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้สมมุติว่าเรามีเหล็กแล้วเราจะตีเหล็กนะครับ การตีเหล็กนั้นก็คือการใช้ความร้อนนี่คือเตา เอาถ่านไม้ดีๆ มาวางไว้ นี่คือลมครับ ต้องมีการสูบลมเข้าไปนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปด้านหลังก็ต้องตามผมนะครับ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ การสูบลมนั้นก็จะมีนี่คือเครื่องสูบลมนะครับ อันเดียวนะครับที่ใหญ่มากก็จะมีสูบนะครับสูบแล้วก็ดันไปดันมาดันไปดันมานะครับเนี่ยนะครับ ลมก็จะออกทางนี้ ดันไปลมก็ออกดึงมาลมก็ออก มันออกอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายโดยหีบลมตัวเล็กอันนั้น นี่คือภูมิปัญญาที่สูงสุดมากเลยครับ ท่านเห็นตรงนี้ใหญ่ไหมครับ ภายใต้ท่อนไม้ใหญ่ๆท่อนนี้นะครับ มีท่ออยู่2ท่อ นะครับ เป็นท่อ แล้วท่อนั้นเขาไม่ได้ทำจากเอาเหล็กเข้าไปเสียบนะครับเขาใช้ไม้เนี่ยตัวมันเองเนี่ยเจาะเป็นท่อเอาไว้ นะครับ เป็นสองข้างนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แล้วจากนั้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ผมขออธิบายเรื่องสูบอีกนิดนะครับ นี่คือสูบลม ถือเป็นสูบลมที่นอนที่ใหญ่ที่สุดมาตรฐานที่สุดนะไม่มีที่ไหนมีอย่างนี้แล้วนะครับ ขออนุญาตอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นสูบอีกอันหนึ่งครับ เป็นสูบตั้งชักก็ชักนี้ ดันอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับเวลาดึงขึ้นมาไม่มีลมครับต้องดันออกไป แต่ขณะที่เราดันลงไปนี่ชักขึ้นอันที่ดันลงชักขึ้นเพราะนั้นลมสม่ำเสมอครับสองข้างตั้งเป็นคู่เอาไว้ แต่ลมอยู่ข้างล่าง แล้วจะเข้าไปใน ท่อแล้วมุ่งไปสู่กองถ่านที่มีความร้อน สูบลมอีกประเภทหนึ่งครับ อันนี้ครับ ก็ใช้สูบแบบนี้นะครับ สูบนะฮะ สูบนะฮะ ตรงนี้จะมีรูอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรครับ ตรงนี้มีรู ปิดนะครับ ปิดแล้วมีรู ฟังดีๆนะครับ ตรงนี้ปิดแล้วก็มีรู นะฮะด้านนี้ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะมีแผ่นบางๆ เป็นแผ่นหนังบางๆ อยู่ตรงนี้ เป็นแผ่นบางหน้ามาอยู่ตรงนู้น พอนึกออกไหมครับ พอเราดึงมาทางนี้ปุ๊บเป็นไงครับ แผ่นนี้ปิดใช่ไหมครับ แผ่นที่อยู่ในปิด พอแผ่นปิดลมอากาศก็โดนอัดเข้ามาใช่ไหมครับ พอโดนอากาศโดนอัดเข้ามานะครับ อากาศก็จะขึ้นทางนี้เลยครับ โดนอัดเข้ามานี่ครับ จากนี่นะครับ โดนอัดเข้ามาครับ อากาศก็ออกทางนี้เข้าเครื่อง แต่ขณะเดียวกันเราดันไป พอเราดันไป พอแรงปุ๊บแผ่นตรงนู้นปิดด้วยฮะแผ่นนี้เปิดลมเข้าตรงนี้ปุ๊บก็อัดปื๊ด อากาศก็ไหลตามท่อด้านล่างขึ้นมา พอเราอัดเข้าไปฮะตรงนี้มีบล็อกอยู่นะฮะเป็นลิ้นปิดอยู่ข้างล่างนี่เป็นลิ้นปิดอยู่แล้วก็อาจจะออกทางนี้แล้วก็ต่อลงไปยังเตาเพราะฉะนั้นเมื่อคุณดันไปข้างหน้า ก็มีลมออกดึงมาก็มีลมออกเพราะมันมีบล็อกตรงนี้กั้นอยู่แล้วตรงนี้คือท่อด้านล่าง อันนี้เป็นรางอันนี้เป็นฝาปิด อันนี้เป็นช่องนะเป็นช่องข้างล่างแล้วมีฝาปิดอยู่นี่ผมทำไว้มาดัดแปลงนิดน้อยนี่เป็นฝาปิด อันนี้เป็นท่อ ตรงนี้กับตรงนี้คนละอันกันนะครับนะฮะเป็นเนินขึ้นมาเฉยๆนะครับนั่นก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน อีกอันหนึ่งครับ ในเรื่องของหีบนะครับหีบลมสูบลม อันนี้ก็จะเป็นไม้ประกอบไปด้วย5ชิ้น แล้วประกอบกรุด้วยหนัง แต่ตอนหลังนี่เขาใช้ผ้าใบนี่ฮะรอยต่อกันไหมครับ ก็เป็นกล่องตัวนี้มีลิ้น พอยกมาปุ๊บมันก็ยกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้พังแล้วแล้วกดลงไปลิ้นนี้จะปิดพอกดไปปุ๊บอันนี้มีบานพับนะฮะมีบานพับมีรู พอลิ้นปิดปั๊บ ลมก็จะดันพรวดออกทางด้านนู้นทันทีเลย แล้วพอสูบลมยกขึ้นมาอากาศก็จะเข้าในนี้มันมีลิ้นตรงนี้ตรงช่องนี้คือช่องลิ้น แล้วพอกดลงไปอากาศก็ออกทางนู้น แรงมากครับสามารถเติมลมได้เลยนะครับอันนี้นะครับแล้วกดนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็จะมีไม้ต่อมาอีกทีแล้วกดยกกดยก นี่ก็คืออัน นะครับ อธิบายเรื่องลมแล้วใช่ไหมครับ เรื่องเหล็กแล้วใช่ไหมครับต่อมาทางนี้ครับ ตากล้องมาทางนี้ก็ได้ครับ หลังจากที่ เขาเอาเหล็กมาเผาจนร้อนเลยนะฮะเขาก็ตีนี่คืออุปกรณ์ในการตีนี่ก็คืออุปกรณ์ในการจับเป็นคีมนะครับใช้ในการจับให้มั่น อุปกรณ์ในการตีด้านนี้ครับนี่ตีจะตีแบบไหนครับก็มีลักษณะของการตีเป็นค้อนไหนหลายๆรูปแบบนะครับ ก็ถือว่าเป็นครู ที่จะสั่งรังสรรค์ไม้โทษครับรังสรรค์มีดหรืออุปกรณ์ในการเกษตรต่างๆ พอเขาเผาเสร็จเขาก็ เอามาตีบนทั่ง ตีแต่งตามรูป นะครับแล้วเขาก็เผาเสร็จแล้วก็ไปชุบน้ำอันนี้ต้องมี อ่างน้ำไว้ เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันโดนความร้อนโดนความเย็นโดนความร้อนโดนความเย็นเนี่ยมันจะทำให้โมเลกุลเนี่ยขยับตัว เห็นไหมครับเวลาเขาสร้างซามูไรประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาเหล็กที่มีคุณภาพมาแล้วเขาก็เผาแล้วก็ตีทับไปที่มาเหมือนกับการนวดแป้ง เวลาท่านนวดแป้งใช่ไหมครับนวดไปนวดมา จากแป้งที่มันเหลวๆมันแข็งมันทำให้เหนียวปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสิ่งที่เป็นแป้งเป็นแป้ง ขณะเดียวกันเหล็กก็เหมือนกันครับเผาไปร้อนไปตีไป แล้วก็จะมีนี่ครับปากกาจับต้องการจะตะไบยังไงก็มีปากกาจับหรือจะตัดอันนี้ไม่ได้ติดให้แน่นนะฮะหรือจะตกแต่งยังไงแล้วก็มีไอ้นี่ควงแต่งฮะแต่ง นะครับแต่งมันก็หมุนแล้วก็ควงแล้วก็หมุนไปนะครับแต่งไปอันนี้ของเก่าหน่อยทำให้ดูนิดหนึ่งนะครับหรืออาจตอนหลังนี่ครับ ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับก็จะเป็นแต่งด้วยมอเตอร์ก็เป็น พัฒนาขึ้นมาอีกแนวหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ การตีเหล็ก คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ <coughs> มันสามารถจะอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้หมดเลยนะครับ ถึงแม้ของเก่าเหล่านี้สลายไปถูกรื้อไป มันก็สลายไป มันก็เป็นแผ่นไม้ที่กระจายออกไป ภูมิปัญญามันก็ไม่มี